วัยรุ่นไทยทำอะไรกันวันลอยกระทง
หวานปะ
หวาน
หวานครับพี่ เฮ้ย เฮ้ย โคตรเท่อะ ว้าว นี่ก็ส่งไป นั่นแน่ โอ้ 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 นั่นไง เพลง พี่ว่าแถวเนี้ยมันมีแต่ร้านแปลกๆอ่ะ คือพี่ว่าเราน่าจะไปหาอย่างอื่น ทำกันไหม
ก็ปกติดีนะพี่
ปกติเหรอ นั่นน่ะนะ โน่น นั่นอีก คือเราก็คบกันมานานแล้วใช่ไหมซึ่งพี่กำลังมองว่าหาอะไร โรตี
นี่น่ากินจังเลยอ่ะ
ไม่ทราบว่าคุณหนูจะรับประทานอะไรดีขอรับ
เออหนูขอโรตีกล้วยไข่ใส่ช็อกโกแลตเยอะๆนะคะ
เอซับเพลงมา
โอ้พี่ เฮ้ย ไอ้หนุ่มอะไร
ใส่นุ่มไหม
ใส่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 โอ๊ย โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยเธอเราเป็นอะไรอะเธอ โอ๊ย
Perfect โรตีที่สั่งได้แล้วครับ
เนี่ยเพลงพี่ก็บอกแล้วว่าถ้าเกิดว่าเชื่อพี่ตั้งแต่แรกเนี่ยนะพี่ว่าเราน่าจะแบบ
ไอติมหลอดครับไอติมหลอด
อินจัดละ
เล่นเกมกับลุงไหมไอ้หนู ชนะลุงเอาไปกินฟรี
พี่ไฟ เรา ไปลอยกระทงเลยดีไหม เราจะได้ ไปทำวันนั้นกัน
จริงเหรอ เพลง เสร็จนี่แล้วเราก็น่าจะได้ทำอะไร สนุกสนุกกันแล้วใช่ปะ
บ้าเหรอพี่ไฟ
เฮ้ย มึงเป็นใครมึง
พี่ว่าเราไปจากที่นี่กันเถอะ
มึงเห็นบอก กูว่าสองคนเนี่ยมันมีพิรุธดีว่ะ มึงว่ามันจะไปเห็นอีหยัง
ตะกี้เนี้ย ขอพรอะไรไปหรอ โห ไม่ยุ่งก็ได้
เอาเฮ้ยไอ้ก๊อตจิเฮ้ยเอาคืนมาก่อนลอยกระทงมันมีปีละครั้งนะเว้ยยังไม่ทันได้ขอพรเลยเฮ้ย
พี่ไฟ หนูพร้อมเลยนะพี่
พี่พร้อม ตั้งแต่ ชาชักแล้ว
เอออ๋อ
พี่ไฟ อย่าเพิ่งเข้านะพี่
เข้าเลย
กูว่าแล้วสองคนนี่ ไป
จังหวะนี้แหละเชื่อพี่ดี
อย่าเพิ่งเข้า
เข้าเลย
นั่นแน่นั่นแน่จับได้แล้ว
จับอะไร พวกผมแค่เล่นเกมกันเองอะป้า
เล่น Free Fire ไหม
ครูหักอีหยังมาเล่น Free Fire วันลอยกระทงวะ
นี่ไง วัยรุ่น Free Fire เพียบ
โหป้าอยากรู้ขนาดเนี้ยไม่โหลดมาเล่นเลยอะ สนุกนะชื่อเกมว่า Free Fire
เรื่องสนุกสนุกมีให้ทำอีกเพียบใน Free Fire เกมเอาตัวรอดอันดับหนึ่งของวัยรุ่นไทย